เอ๊ะเอ๊ะ อันนี้ผู้ใดนะ คือหน้าฮักแท้นะ แม่นน้องเทลบ่นะทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเขาคิชฌกูฏครับ ขึ้นรถไปขึ้นเขาครับ ถึงแล้วครับ ไหว้พระก่อนเดินขึ้นเขานะครับ จะได้มีแฮงครับ อันตอนขาขึ้นบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่ามันมืด มันบ่เห็นหุงครับ ขึ้นรถมาฮอดเขานี่ ห้วย หลายกิโลเติบนะครับ ไกลอยู่ครับ พอลงรถปุ๊บ เขาก็ขึ้นเขาคือเก่าครับ เดินขึ้นครับ ไกลคือกันนะครับ แม่นี่นั่งเซาเมื่อยประมาณ 20 กว่ารอบครับ หน้ากะซีดซีด บักหล้าก็ย้านแม่เป็นลมโจน แต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีครับ เกือบตายคือกันนะครับแม่ อันนี้เขาขึ้นเกี้ยวกันนะครับ คนที่เขาเดินบ่ไหวครับ บักหล้าก็เดินต่อไปครับ เดินไปถ่าแม่ไปครับ ฮอดแล้วครับทุกคน ไปครับ ไปไหว้รอยพระบาทกันครับ ไหว้นำกันกับบักหล้านะครับ บักหล้าหอบบุญมาฝากทุกคนนำเด้อครับ ได้บุญจนว่าหนักเอเล่พุ้นนะครับ <laughs> ไปบ่ฮอดผาแดงนะครับ ถ้าไปนี่แม่เป็นลมแท้ๆ ครับ ขึ้นมาไหว้รอยพระบาท แล้วก็ทำบุญทำหยังเสร็จแล้ว แล้วก็พากันกลับครับ ไหว้พระก่อนครับ ไปครับ เริ่มเดินทางกลับกันแล้วครับ จริงๆ มันบ่แม่นคลิปสั้นๆ นะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทุกช็อตครับ อันนี้ก็ไปไหว้ปู่ฤาษีแล้วครับ ไหว้เสร็จแล้วก็เตรียมลงเลย ขาลงนี่แม่บอกว่าจิบๆ เพิ่นนะ เพิ่นย่างจนว่าฮอดข้างล่างเลยเด้อทุกคน เพิ่นลงมอซะแล้ว บ่พักจักเทื่อแหม อันนี้ก็ไหว้พระนำทางตลอดล่ะครับ เดินไปเดินมาก็มาฮอดหม่องขึ้นรถแล้วครับ ไปครับ ขึ้นรถลงเขากันครับ พุ้นน่ะ ผู้ใดคือเป็นตาฮักแท้ หน้าตาเป็นตาซังพุ้นเด้ น่าฮักบ่ทุกคนว่าน่ะ ทุกคนไป ไปครับ ลงเขาสูงมากเลยนะครับทุกคน แม่น่ะว่าเป็นตาย้าน แต่บักหล้าว่ามันๆ ดีครับ แต่อันตรายอยู่นะครับ มันสูงครับ วันนี้บักหล้าก็ลงเขาเดินทางปลอดภัยดีนะครับ